คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามเรื่องราวดีๆกันนะครับเป็นเรื่องราวของคำพังเพยนะครับโดยเฉพาะคำพังเพยของจีนเนี่ยซึ่งมีอารยธรรมนะครับที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับแน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องราวดีๆแล้วก็รวมไปถึงข้อคิดดีๆต่างๆเนี่ยแฝงไว้ในนั้นนะครับวันนี้เราจะไปร่วมพูดคุยนะครับกับท่านพลตรีหลักแก้วมโรสถในเรื่องราวนี้กันนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์หลักแก้วครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสิริชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับก็พูดถึงเรื่องราวของคำพังเพยจีนเนี่ยนะครับอาจารย์ครับก็ได้ฟังมาหลากหลายเรื่องราวแล้วนะครับโดยเฉพาะในสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับหลายๆคนก็สามารถที่จะนำมาใช้นำมาปฏิบัติได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะยาวนานมาแล้วเนี่ยนะครับในการที่มีเรื่องของคำพังเพยต่างๆของจีนเนี่ยนะครับมาแล้วแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้หลายๆคนเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ยังอยู่ยั้งยืนยง <laughs> เราเรียกอากาลิโกไง
อืมครับ
ไม่จำกัดกาล
ครับ
คือภาษิตหรือว่าคำพังเพยอะไรก็แล้วแต่ที่มัน มันใช้ได้เข้ากับสังคมเข้ากับยุคกับสมัย มันจะใช้ไปได้เรื่อยๆนะ แสดงว่าเขาได้ขบคิดกันมานาน
ครับ
ไม่งั้นแล้วมันจะกร่อน มันจะกร่อนแล้วมันก็จะหายไป
ครับ
สมัยก่อนศาสนาในโลกนี้ก็มีเยอะ
อืมครับ
พออยู่ไปอยู่ไปกาลเวลาผ่านมันจะกร่อนมันจะหายอะไรที่ดีจริงก็จะอยู่อะไรที่ไม่ดีมันก็จะมาลายหายไปนะ
ครับใช่ครับ
มาดูคำพังเพยแรกวันนี้ของจีน
ครับ
ลองดูซิว่ามันทันสมัยหรือไม่นะ
ครับ
ใช้คันช่องเป็นกระจกเงาสามารถส่องให้เห็นเครื่องอาภรณ์ถือเหตุการณ์โบราณเป็นครูสามารถรู้ความรุ่งโรจน์และความเสื่อมถอยนำเรื่องคนอื่นเป็นอุทาหรณ์สามารถรู้ถึงผลดีผลเสียเป็นไงบ้าง
อืม เห็นภาพนะครับอาจารย์ครับว่าในส่วนของอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถ
คันช่องก็คือสมัยก่อนไม่มีกระจกไงคันช่องอาจจะเป็นใช้ตัวแทนไงคนจีนสมัยโบราณถ้าเราดูสามก๊กดูหนังจากจากวงวงหรืออะไรสมัยก่อนเขาก็จะเอาทองเหลืองเอาอะไรเนี่ยมาส่องเป็นกระจกเงาแทนกระจกเงา
กระจกเนี่ยนะครับ อ๋อ ครับ อืมครับ
ใช้คันช่องเป็นกระจกเงาส่องเห็นเครื่องอาภรณ์คือเวลาเช้าสีชัยอาบน้ำก็ต้องดูกระจกอ่ะ
ครับ
ถ้าพูดภาพสตรีก็ดูนานหน่อย
อืม
เขียนคิ้วเขียนตาทาปากอันนี้ก็จะเห็นหน้าตัวเองเห็นตัวเองโดยผ่านกระจกเงา
ครับ
ต่อมาเขาบอกว่าถือเหตุการณ์โบราณเป็นครูสามารถรู้ความรุ่งโรจน์และความเสื่อมถอยนี่วรรควรรคนี้สำคัญแล้วแต่ไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้แล้ว
อืม ครับ ครับ
ถือเหตุการณ์โบราณเป็นครูสามารถรู้ความรุ่งโรจน์และเสื่อมถอยอันนี้สำคัญมาก
อืม
นี่แหละคือประวัติศาสตร์
ครับ
เวลาศรีชัยเข้ามาทำงานเนี่ยกองบัญชาการทหารสูงก่อนจะเป็นทหารเนี่ยเขาต้องเอาประวัติส่วนตัวมาใช่ไหมสมัคร
ใช่ครับ
ประวัติเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นประวัติศาสตร์นะมันก็เป็นเรื่องราวอันไกลเราไปเป็นประวัติศาสตร์ยาวไกลระยะกลางระยะปัจจุบันเนี่ยประวัติศาสตร์
ครับ
ประวัติส่วนตัวก็เป็นประวัติศาสตร์คนส่วนตัวของสุทธิชัย
อืม
หรือประวัติส่วนตัวของอาจารย์ Lakkaew ก็มีประวัติส่วนตัวเข้าเป็นนักเรียนอะไรจบยังไงอะไรนี่เขาเรียกประวัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์โบราณเป็นครูหมายความว่าเวลาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่ากงล้อประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเคยได้ยินไหม
อืม ครับ เคยได้ยินครับอาจารย์ครับ
ขงจื้อบอกว่าเราไม่ศึกษาประวัติศาสตร์
อืม
ระวังประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย
อืม อันนี้เคย
ใช่ไหม
อันนี้เคยได้ยินเลยนะครับอาจารย์ครับ
อ่าขงจื้อบอกหากเราไม่ศึกษาเขาถึงให้เรียนประวัติศาสตร์ไง
ครับ
ศรีชัยจะไปเรียนอเมริกาเรียนยุโรปเรียนอะไรต่างๆเนี่ยไปเรียนในต่างประเทศเขาจะต้องสอนประวัติศาสตร์ชาติเขาให้เรารู้ก่อน
อืม
เหมือนกับโปรโมทเรื่องราวของตัวเองอ่ะรู้ไปเรียนอเมริกาก็ต้องบอกอเมริกามาจากยุโรปรวมตัวกันมาก่อตั้งขึ้นมาสิบสามรัฐครั้งแรกมีประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันเป็นคนแรกอะไรเขาก็จะต้องเล่าให้เขาฟังให้เราฟังจริงป่ะ
ครับใช่ครับ
ของเราก็อาจจะนู่นแหละจากเทือกเขาอันไตหรือว่าสมัยนู่นถ้าเราสมัยที่เราพอจับใจความได้ก็ตั้งแต่ยุคพ่อขุนบางกลางเส้าไล่มาเรื่อยๆพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยไล่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม นี่ก็คือประวัติศาสตร์ของเราแต่จริงๆประวัติศาสตร์จริงๆมันก็ยาวนะแต่ว่าเปิดประเทศไทยเนี่ยเราไม่ค่อยได้มีการจดบันทึกกันเท่าไหร่
อืม อืม
ก็เลยไปหยิบของคนนู้นคนนี้มาแล้วก็ประกอบกับของเราพอมีบ้างแล้วก็สูญหายไปบ้างอะไรทั้งนี้ก็รวบรวมเรียบเรียงขึ้นมาแต่อย่างน้อยไอ้ประวัติศาสตร์ระยะ
ครับ
หกเจ็ดร้อย ปีเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะมีเริ่มมีการบันทึกอาจจะน้อยมั่งมากมั่งก็แล้วแต่สมัยยุคสุโขทัยพอกรุงศรีอยุธยาก็มีบันทึกมากขึ้นเพราะมีฝรั่งต่างชาติเข้ามาเยอะ
ครับ
ก็ฝรั่งเศสมั่งฮอลันดาโปรตุเกสอะไรเข้ามาเขาก็บันทึกบันทึกนะเพราะว่าพวกฝรั่งเขาก็เจริญกว่าเราสมัยก่อนนู้นเขาก็จะมีการบันทึกเขามาซื้อของซื้ออะไรต่างๆมาบางคนก็เป็นบุคคลสำคัญของแผ่นดินเราก็เยอะใช่ไหมสมัยก่อน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องถือเหตุการณ์โบราณเป็นครูสามารถรู้ความรุ่งโรจน์และเสื่อมถอยเห็นไหมถ้า
อืม
ศรีชัยสังเกตไหมคนต่างชาติมาเขาก็จะมาดูที่วัดพระแก้วใช่ไหมไปดูกรุงศรีอยุธยาไปดูสุโขทัยว่าเคยเป็นเมืองไปดูลพบุรีเมืองพระนารายณ์เป็นยังไงเนี่ยเขาก็ไปดูโบราณสถานว่าครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่นะบรรพบุรุษเขาเคยมารับราชการกับพระนารายณ์อะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ครับ
อ้าวหรือบางทีพวกสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ญาติโกโหติกาที่เขาเสียชีวิตเขาก็มาดูที่เมืองกาญเนี่ยสุสานนะที่เมืองกาญนะใช่ไหม
ครับ
เขาก็มาดูนี่คือถือโบราณเป็นครูเหตุการณ์โบราณ รู้ความรุ่งโรจน์กรุงศรีอยุธยานี่เคยรุ่งโรจน์ไหมสุดยอดไหม
รุ่งโรจน์ ใช่ครับอาจารย์ รุ่งโรจน์มากนะครับ
สวยงามมากเลยนะเออนะฝรั่งฝรั่งเขาเขียนบันทึกความทรงจำโลสำเภาเข้ามาปากน้ำเข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยาได้ยังไงเวลาอ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออ เราจะเห็นภาพเพราะเราก็อยู่กับแม่น้ำพวกนี้มาเราก็จะเข้าใจเลยใช่ไหม
ครับ
รุ่งโรจน์เสื่อมถอยเนี่ยเพราะอะไรมันก็มีเหตุมีผลทำไมเสื่อมใช่ไหม
ครับ
มันก็ไปตามหลักของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม
อนิจจังมันไม่เที่ยง
ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรเที่ยงแท้กรุงโรมนะ
อืม
กรุงโรมสุดยอดไหมอ่า
ยิ่งใหญ่นะครับ
ยิ่งใหญ่นะไม่ว่ากรีกโรมหรืออะไรต่างๆพอสุดท้ายมันก็ต้องเสื่อมเสื่อมแล้วมันก็มันอยู่ที่ว่าจะเสื่อมเร็วเสื่อมช้า
อืม
ใช่ไหมจินซีฮ่องเต้เคยยิ่งใหญ่รวมพวกแคว้นต่างๆกลายเป็นประเทศจีนครั้งแรกก็คือสมัยจินซีใช่ไหม
ครับ
หลังจากนั้นจินซีก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็
อืม
เริ่มเสื่อมลงเสื่อมลงพอล่มลงไปราชวงศ์ฮั่นขึ้นมาราชวงศ์ฮั่นอยู่สี่ร้อยกว่าปีก็ล่วงลงไปราชวงศ์จิ้นราชวงศ์อะไรก็ไล่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมีสามก๊กนะพอไปปลายเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่รุ่งโรจน์แล้วก็เสื่อมถอย อาจารย์เคยเรียบเรียงหนังสือไว้เล่มหนึ่ง นานแล้ว
ครับ
นะตอนนี้ก็หาไม่ค่อยเจอแล้วนานแล้วหลายสิบปีแล้ว
<chuckles> ครับ
เรื่องความรุ่งโรจน์แล้วก็รุ่งเรืองแล้วก็ล่มสลายของแผ่นดิน
อืม ครับ
ว่าไอ้ช่วงไหนที่มันรุ่งเรืองเนี่ยผู้นำก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ที่กำลังจะล่มสลายเนี่ยมันเป็นยังไงเหตุการณ์มันเชื่อไหมว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำกันตลอด ซ้ำทุกร้อยปีสองร้อยปีก็จะซ้ำเหตุการณ์ก็จะซ้ำไปซ้ำมา
อืม ครับ
เนื่องจากสมัยก่อนอาจจะไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์กันก็ได้ โอ้คนจะจดประวัติศาสตร์ยังโดนประหารชีวิตเลยถ้าเกิดว่าเขียนไม่ดีอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้คนทรยศก็เขียนดีไงเขียนดีมันก็ไปทำให้ประวัติศาสตร์พลิกไปอีกอะ
อืม
อย่างซือมาเซียเนี่ยตอนแรกใช่ไหม
ครับ
เขาหาว่าไปเข้าข้างศัตรูก็จัดตอนซะกลายเป็นขันทีไปซะก็น้อยอกน้อยใจจะฆ่าตัวตาย แต่นึกถึงพ่อเคยฝากไว้ให้เขียนให้จบก็เลยเขียนจนจบจนกระทั่งมีประวัติศาสตร์ของจีนส่วนหนึ่งที่เขาเขียนราชวงศ์ฮั่นหรือไงเนี่ยประมาณนี้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็นี่เอาเหตุการณ์โบราณหรือประวัติศาสตร์ความรุ่งโรจน์เสื่อมถอยเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เห็นไหมว่าไอ้คำพังเพยจีนเนี่ยมันไม่ใช่เล็กเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะ
ครับ
ศรีชัย
อืม
แต่เราก็คิดน้อยไปหน่อยเราก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆคำพังเพยใช่ไหม
ครับ
แต่อาจารย์เนี่ยมานั่งคิดตอนแรกก็คิดเหมือนชาวบ้านเขาแต่ตอนหลังมานั่งพินิจพิจารณาแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะถ้าเราเอามาสอนลูกสอนหลานสอนอะไรคนจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่เราอธิบายให้ฟังได้ไง
อืม
อธิบายให้ฟังได้ว่าคนโบราณเขาไม่ได้คิดชุยๆถ้าคิดชุยๆมันก็จะจบเร็วอ่ะจริงป่ะ
ใช่ครับ
มันเอ่อถ้าคิดในมันคมมันโอ้โหมีตรรกะมีอะไรเหตุผลระยะยาวคนก็จะศรัทธาแล้วก็จะมีความเชื่อถือเหมือนพระพุทธเจ้าท่านสอนเวไนยสัตว์อ่ะสี่สิบห้าปีอ่ะเห็นไหม
ครับ
ท่านน่ะสอนมามากกว่านั้นแต่ที่เราจำได้ที่มาเป็นพระไตรปิฎกอ่ะท่านบอกก็แค่ใบไม้ในกำมือเดียวเท่านั้นเอง
อืม
ที่ท่านมีความรู้องค์ความรู้ของท่านเนี่ยคือใบไม้ทั้งป่าเป็นไงเปรียบเทียบแล้วเป็นไง
ครับ เห็นได้เห็นภาพ
แค่ใบไม้กำมือเดียว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่ยังโอ้โหนะ
ครับ
อ่าวรรคสุดท้ายท่านบอกว่านำเรื่องคนอื่นเป็นอุทาหรณ์สามารถรู้ถึงผลดีผลเสียเนี่ยเอาประวัติศาสตร์แล้วยังเอาเรื่องของคนอีกเรื่องของคนเป็นไงล่ะก็คือเอาประวัติบุคคลสำคัญของโลก
อืม ครับ
ทั้งดีทั้งชั่วร้ายอะไรมันมีเยอะหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เอามาเป็นอุทาหรณ์อ้าวคุณอยากเป็นผู้นำแบบวินสตันเชอร์ชิลไหมอยากเป็นผู้นำแบบฮิตเลอร์ไหมอยากเป็นผู้นำแบบอะไรเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราศึกษาทำไมเขาจึงเป็นคนอย่างนั้นเขามีแรงกดดันอะไรเขาจึงไม่ชอบเรื่องพวกยิวอะไรเนี่ยพอเราศึกษาแล้วก็จะรู้ที่มาที่ไปหรือบางคนก็มีปมด้อยไงพอปมด้อยพอขับปมด้อยเนี่ยเป็นคนเด่นก็เลยอยากจะรุ่งเรืองแต่กลายเป็นรุ่งริ่งไปก็เยอะใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะมันไม่ได้เกิดจากอุดมการณ์เกิดจากแรงขับความอิจฉาตาร้อนความเจ็บช้ำน้ำใจส่วนตัวอะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันเราก็เห็นไปผู้นำทั้งโลกหรือของไทยของอะไรเหมือนกันทั้งนั้นนั่นแหละศรีชัย
อืม ครับ
ถ้าเราอ่านไปตั้งแต่ของยุโรปของจีนของอินเดียมาของไทยของเนี่ยมันมีคล้ายๆกันแต่ว่าพวกนี้มันมาแล้วมันก็ไปแต่ไม่ใช่มาแล้วไปธรรมดาเราจะต้องเอาพวกนี้มาศึกษาแล้วพิจารณาแล้วก็ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาได้ค้นคว้าได้รู้ว่าเนี่ยผู้นำแบบนี้เป็นอย่างนี้นะสภาวะณขณะนั้นเนี่ยเขาทำไมจึงตัดสินใจแบบนี้แบบนั้นใช่ไหม
อื ม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นคำพังเพยแรกในวันนี้เป็นไง
อืม ครับ
จริงๆแล้วเรื่องราวมันเยอะแยะเรื่องเอาคนอื่นมาเป็นอุทาหรณ์รู้ถึงผลดีผลเสียเนี่ย เราก็เรียนรู้เอาง่ายๆที่อาจารย์พูดบ่อยก็คือผู้นำสิงคโปร์
อืม
ผู้นำอเมริกาผู้นำยุโรปอะไรเงี้ยที่เขาดีๆที่เขาเลวร้ายก็มีนะแต่อย่างสิงคโปร์ที่เราดูว่าทำไมลีกวนยูถึงขึ้นมาเราก็ไปศึกษาประวัติของเขาไง
ครับ
เราก็ศึกษามาเอ๊ะประเทศเขามันนิดเดียวอะจังหวัดเท่านนทบุรีแล้วทำไมเขานั่นเพราะว่าการที่เป็นเมืองขึ้นคนอื่นมันไม่ดีเขาก็กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องทำยังไงหนึ่งมีเมียหนึ่งคนสองมีลูกสองคนสามก็คือบ้านหนึ่งมีสามห้องนอนสี่ก็คือรถหนึ่งคันมีสี่ประตูห้าก็คือหนึ่งอาทิตย์ทำงานห้าวันก็กำหนดพื้นฐานง่ายๆของเขาแล้วก็ทำ
อืม อืม
ผู้นำเขาถึงอยู่ยาวไงยี่สิบสามสิบปีมันเลยก็อยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าคนที่ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตแล้วมองเหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมองประชาชนน่ะเหมือนลูกหลานของท่านน่ะใช่ไหม
ครับ
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามเท่านั้นแหละรับรองได้ไม่มีใครมาล้มได้
อืม
เพราะว่าเรามองไปทางนั้นมันไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆที่เขามองตัวกูของกูยิ่งใหญ่อะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ลุยไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะใครมาทำงานใหญ่แล้วคิดถึงส่วนตัวนะก็อยู่ไม่นานหรอก
อืม
อยู่เพื่อตัวอยู่ชั่วชีวิตอยู่เพื่ออุทิศสิ้นชีวิตแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
อ่าอีกสักพังเพยหนึ่งอันนี้ก็สำคัญ
ครับ
ถอยหลังสักก้าวทะเลนั้นดูกว้างใหญ่ท้องฟ้าก็สดใสเป็นยังไง
ครับ เห็นภาพนะครับ
เรื่องนี้คือเวลาพูดออกไปแล้วถ้าคนบอกเออใช้ได้แล้วมันสุดยอดเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจอาจจะอธิบายฟัง
ครับ ครับ
ถอยหลังสักก้าวทะเลนั้นดูกว้างใหญ่ท้องฟ้าก็สดใสเวลาศรีชัยไปเที่ยวทะเลเคยไปเที่ยวทะเลหัวหิน
อา ครับ อา เคยครับอาจารย์
บางแสนอะไรเงี้ยที่เราไปกันบ่อยๆหรือพัทยานะ
ครับ
เราไปยืนอยู่ที่ชายหาดเลยเนี่ยเราก็จะเห็นทะเลกว้างใหญ่ไหมเห็น
ครับ
แต่ไม่เห็นมากเท่ากับถ้าเราถอยหลังมาสมมติศรีชัยอยู่บนโรงแรมเนี่ยกับอีกคนหนึ่งอยู่ที่ชายหาดเนี่ยมองไม่เหมือนกันแหละ
อืม ใช่ครับ
คนที่อยู่โรงแรมมันอยู่ห่างมาแต่มันมองเห็นทะเลได้ไกลกว่าไหมกว้างใหญ่กว่าไหม
ใช่ครับ ใหญ่กว่า กว้างกว่านะครับ
อ่าคนที่มองทะเลมันก็คือเห็นน้ำไปอ่ะแต่นี่เห็นคนที่ยืนอยู่ขอบทะเลด้วยอ่ะเพราะนั้นเนี่ยภาษิตนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเรามีเรื่องเราเผชิญหน้าหรือว่าเราจะต่อสู้กันเนี่ยให้ถอยหลังกันสักคนละก้าวเคยได้ยินไหมเอ้ยเรามาพบกันครึ่งทางดีกว่าถอยหลังคนละก้าว
ครับ อืม
ศรีชัยเคยไหมล่ะขับรถไปในซอยเล็กๆที่รถมันวิ่งได้คันเดียว
เคยครับอาจารย์บ่อยเลยครับ
เอาแล้วไปจ้าเอ๋กันเนี่ยทำยังไงอ่ะ
อืมต่าง
ถ้าต่างคนต่างไม่ถอยอะไรมันจะเกิดขึ้นอ่ะไปไม่ได้มันก็ต้องพังอ่ะถ้าต่างคนต่างเข้าหาและอีกอย่างหนึ่งถ้าชนกันมันก็มีเรื่องถ้าคนหนึ่งคว้ามีดคว้าปืนอะไรจะเกิดขึ้น
อืม โอ้ก็แย่นะครับอาจารย์
อ่าแต่ถ้าเราเลี่ยงให้เขาเชิญเลยครับมาก่อนเลยอ่าเขาก็ยิ้มให้เราเราก็ยิ้มให้เขาแล้วไม่กี่วินาทีอาจารย์นับดูเอาอย่างเก่งก็ไม่เกินหนึ่งนาทีจริงป่ะ
อืม ใช่ครับ
พอเขาไปเราก็ไปแต่ถ้าต่างคนต่างเอ้ยปิ้นปิ้นกูก็จะปิ้นปิ้นนั่นแหละไอ้ปิ้นปิ้นน่ะหมดไปชั่วโมงแล้วมึงยังไม่ได้ไปกันเลย
อืม อืม ครับ
แล้วพอเผลอถ้าลงไปมีเรื่องอันนี้ยาวเป็นปี
อืม
พอต้องขึ้นลงขึ้นศาลกัน
ครับ
หรือบางคนก็ต้องมาฆ่ากันตายไปข้างหนึ่งซึ่งเรื่องมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนกับแผลเล็กๆเราไม่ไป
อืม
ให้หมอเขาเย็บแผลแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือเรื่องไอ้ไอ้ตีลูกเตี่ยเนี่ยที่อาจารย์ชอบเล่าหลวงตาแพยาบายจะเล่าให้ฟังนะ
อืมครับ
ไอ้ไอ้ตีเนี่ย เตี่ยโปรแกรมเลยนะอ่าหรือต้องหนึ่งหรือต้องเก่งอ่า หรือต้องยิ่งใหญ่ชกกับใครต้องชกปากเขาก่อนต้องชนะหรือแพ้ไม่ได้กลับมาอ้วตีหรือตายเลยอ่า
อืม
ไอ้เตี่ยโปรแกรมอย่างนี้ไอ้ตีมันก็ต้องก้าวร้าวสิใช่ไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตีก็ก้าวร้าวดิไปไหนก็ต้องชกปากไปต้องเป็นกลุ่มกูต้องเป็นหัวหน้านี่กูไอ้ตี
อือฮึ
กูมีตังค์ แล้วกูก็ต้องยิ่งใหญ่มึงต้องนับถือกูเป็นเจ้านาย พอต่อมาไอ้ตีมาโตขึ้นพ่อแม่ก็สถานะก็แย่ไงแม่ก็ป่วย
ครับ
ไอ้เตี่ยก็บอกว่าไอ้ตีหรือไปซื้อยาหน่อยที่ตลาด
อืม
ก็ให้ตังค์ไป ไอ้ตีก็วิ่งไปจะไปซื้อยาปรากฏว่าไอ้ตีไป ไปเจอไอ้หนุ่มดอยเต่าครับเพราะเอิญมันต้องข้ามคลองไงต่างจังหวัดอะ
ครับ
แล้วคลองนั้นมีไม้ไผ่อยู่ลำเดียวต้องเดินได้คนเดียวไงไปแล้วก็กลับไปคลองมันก็เล็กๆอะนะ
ครับ
แต่ปรากฏไอ้ตีไม่เจอไอ้หนุ่มดอยเต่ามันก็ยืนจังก้ากันอยู่
อืม
ไอ้ตีบอกว่าจะไปก่อนไอ้หนุ่มดอยเต่ามันก็คงพ่อมันคงโปรแกรมมาเหมือนกัน
อืม
ไอ้กูก็ต้องไปก่อนพ่อกูบอกแพ้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ไอ้ตีก็ไม่ยอมต่างคนไม่ยอมก็ยืนกันอยู่งั้นแหละตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงใกล้เที่ยงอะเตี่ยชักงงไอ้ตี ป่านนี้มึงไปได้สิบเที่ยวแล้วมึงยังไม่มาอีกเตี่ยก็มาตาม
อืม
พอเตี่ยมาตามเห็นไอ้ตียืนจ้องกับหนุ่มดอยเต่า เตี่ยก็รู้แล้วไอ้ตีลูกเตี่ยมึงใช้ได้ เตี่ยก็บอกไอ้ตีรีบกลับไปหาแม่เดี๋ยวอ้วนจะไปซื้อยาแล้วอ้วนจะยืนจ้องกับมันเอง
อืม <chuckles> ครับ
เรื่องก็จบแค่นี้แหละแต่
อืม
ศรีชัยได้อะไรรู้ป่ะ
ครับอาจารย์
ไอ้ตีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะเตี่ยมันโปรแกรมมาจากบ้าน
อืม
แต่ทุกวันเนี่ยไอ้ที่มีปัญหาก็เพราะว่าพ่อแม่โปรแกรมมาใช่ไหม
ครับ
ถ้าพ่อแม่ไม่โปรแกรมน่ะยากเอาศรีชัยเกิดมาพูดได้ใครสอนนะ
ก็พ่อแม่นะครับ
พ่อแม่สอนพูดสอนเดินสอนอะไรทั้งนั้นแหละก่อนครูด้วยพ่อแม่เนี่ยที่พระพุทธเจ้าบอกเป็นครูคนแรกของโลกอ่ะของลูกเลยอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันต้องพูดได้ก่อนอ่ะใบเนี่ยมันจะไปโรงเรียนได้ไงอ่ะพ่อแม่ก็ต้องสอนก่อนเนี่ยใช่ไหม
ครับ
สอนเข้าห้องน้ำสอนกินข้าวสอนเดินสอนอะไรต่ออะไรพ่อแม่สอนนั้นบางคนลูกเดินยังเผือนกับพ่อแม่เลยใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะไอ้ความไม่ยอมกันเนี่ยมันมีแต่เสียไงมันเสียจะเสียอ่ะตีชัยมันได้อะไรไอ้ตีได้อะไรล่ะ
อืม ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อาจารย์ ครับ
ไอ้ตีไม่ได้เพราะเตียมันโปรแกรมอย่างนี้ไง
อืม
บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าจริงๆถอยนี่ไม่ได้แพ้นะ
ครับ
เอาเห็นมวยไหมผลกิ่งเพชรอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แลมโบ้แลมโบ้มันลุยอ่ะแต่ว่าผลกิ่งเพชรเนี่ยเขาก็ต้องยับยับอะไรต่ออะไรถอยเชิงอะไรอ่ะใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ถอยจำแพ้นะถอยบางทีชนะทางใจไงใช่ไหม
อืม ครับ
ถอยหลังสักก้าวทะเลนั้นดูกว้างใหญ่ท้องฟ้าก็สดใสเนี่ยคนจีนเขาออกไอ้คำพังเพยมาอาจารย์อ่านแล้วมันมีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะในซอยบนสะพานในสภาหรือเวลาในมีเรื่องมีราวกันอะไรจริงๆเนี่ยใจเย็นๆถอยหลังก่อนให้เขาไปก่อนได้ไหมแย่งที่จอดรถก็เออเองอยากจอดก็จอดไปนะให้เขาจอดแล้วเราก็ไปจอดที่อื่นก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะแย่งกันจอดเอ้ยอ้วนมาก่อนอ้วนต้องได้
อืม ครับ <chuckles>
พอบางคนมันไม่มีมารยาทเนี่ยแล้วเราไปทะเลาะกับมันเนี่ยมีประโยชน์ไหม
ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ
ไม่มีประโยชน์อ่ะมีแต่เสียก็เสียไง
ครับ
อ่าเหมือนรถน่ะนิดนิดหน่อยหน่อยอาจารย์โดนบ่อยแล้วก็ไม่เคยได้สนใจบอกไม่เป็นไรเคยโดนชนก้นทันทีแล้ววัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหม
อืม ครับ
เออเราไปรถจี๊ปไงมันก็น่าแหกไป
อืม
เราท้ายเราไม่ได้เป็นอะไรเลย
<chuckles> ครับ
มันขับคงคุยกันเพลินเนี่ยเราก็บอกไม่เป็นไรหนูข้างหลังก็ดูตาม้าตาเรือด้วยใช่ไหม
อืม
มันก็ดีใจแล้ว
ครับ
ว่าอาจจะไม่ได้เจตนาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันมองข้ามได้อะข้ามเพราะชีวิตเนี่ยมันไม่นานเดี๋ยวมันก็ลงลงไปว่ามึงว่ากูว่าใหญ่หรือเล็กมันก็ต้องลงตะแลงแกงด้วยกันทุกคนน่ะใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงไก่ในเข่งที่เขาจะไปเชือดตรุษจีนน่ะ
อืม
อยู่ในเข่งมันยังตีกันเองเลยบางคนก็ตีนอกเข่งด้วย
<chuckles> ครับ
ทั้งที่ชีวิตเนี่ยมันสั้นสั้นเกินกว่าที่เรามาจะทะเลาะเบาะแว้งเพื่อเพื่อตัวกูของกูที่ท่านพุทธทาสเป็นคำศักดิ์สิทธิ์มากเลยพอตัวกูของกูเมื่อไหร่แล้วก็เรียบร้อยแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพังเพยว่าถอยหลังสักก้าวเนี่ยมันใช้ได้หมดนะ
ครับ
ศรีชัยผัวเมียเวลาทะเลาะกันถ้าเราถอยเนี่ยก็จบแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิ่งจะเป็นผู้ชายถอยหลังถอยถอยถอยเนี่ยได้ใจเมียเมียก็จะเดี๋ยวก็ทำกับข้าวกับปลาคือผู้ชายบางคนก็ไม่เข้าใจนะเคยเคยอ่านหนังสือไหมผู้ชายจากดาวอังคารหญิงจากดาวศุกร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
ยุคแรกๆคนก็ไม่เข้าใจพออ่านพฤติกรรมอ๋อ ไอ้หนังสือเรื่องนี้มันบอกว่าผู้ชายมันก็จะเหมือนกับทหารตำรวจเหมือนกับ มียศถาบรรดาศักดิ์ผู้หญิงก็เหมือนเนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบดาวอังคารกับดาวศุกร์ไม่เหมือนกัน ดาวศุกร์ก็ต้องอ่านหนังสือหวานๆดูหนังแบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะผู้หญิงกับผู้ชายนั่นแหละ
ครับ
นะก่อนแต่งงานก็ขับรถไปด้วยกันเนี่ยอะไรเงี้ยนะแต่ก็บอกว่าถ้าเกิดขับรถผิดเนี่ยผู้หญิงดุได้นะผู้ชายจะครับครับแต่หลังแต่งงานแล้วไม่ได้นะมันคนละเรื่อง
<chuckles> เปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะครับอาจารย์
อ่าแล้วเวลามีเรื่องกันเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยผู้หญิงผู้ชายจะหลบเข้าถ้ำผู้หญิงจะพร่ำพรรณนาผู้หญิงถ้ามีเรื่องกลับมามันจะพร่ำพรรณนาใช่ไหมจะพูดนู่นพูดนี่แต่ที่ผู้ชายมีเรื่องที่ทำงานจะไม่พูดจะหลบเข้าถ้ำก็คือ เข้าห้องนอนแล้วก็เปิดแอร์นอนเลยเพราะจะไม่ระบายหรอกผู้ชายจริงป่ะ
ใช่ครับ
ผู้ชายจะหลบเข้าถ้ำแต่ผู้หญิงจะพร่ำพรรณนาพอผู้หญิงนี่ถ้ามีเรื่องที่ทำงานก็จะมาให้ผัวนั่งฟังก่อนเปิดอันนี้ฟังนะอีคนนี้มันจุ๊บจุ๊บก็จะพูดไปฮะชั่วโมงสองชั่วโมงคุณก็ฟังไปผู้ชายเนี่ยก็ให้ผู้ชายนั่งฟังเฉยๆไม่ต้องมาสวนไม่ต้องมาพูดคือฟังเฉยๆ
เป็นผู้รับฟังนะครับ
ผู้หญิงก็จะพูดจนเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไปทำกับข้าวมาให้เรากินนั่นแหละนั่นเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืม ครับ
ในหนังสือนะอาจารย์อ่านหนังสือแล้วก็มาแปลให้นะ
ครับ
ชายจากดาวอังคารหญิงจากดาวศุกร์แม่
อืม
มันนี่ก็คือถ้าเรารู้รู้คุณลักษณะของคนรู้พฤติกรรมของเพศเนี่ยเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เขาจึงต้องอย่างนี้สังเกตไหม
ใช่ครับ
ผู้ชายเป็นอย่างนี้ชอบกลางชอบจุ้ยชอบแหมอะไรต่างๆเครื่องบกเครื่องแบบเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ คืออ่านแล้วเนี่ยแหมคนเขียนเขาเก่งมากเลยเขาแปลงสภาพของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยให้มีลักษณะไงและเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะตัดสินใจกันยังไงใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมนี่ของจีนก็ลากไปถึงของฝรั่งฝรั่งของไทยได้หมดแล้วแต่จะเอาไปใช้กันก็แล้วกันนะเสียใจ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นข้อคิดและก็ข้อเตือนใจ สามารถที่จะนำไปทำให้ชีวิตของหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ เติมเต็มได้แบบสมบูรณ์ด้วยนะครับอาจารย์ครับ ในเรื่องราวต่าง ๆ แบบนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านพลตรี หลักแก้ว มโรสถนะครับ ที่มาร่วมพูดคุย แล้วก็ให้ข้อคิดดี ๆ แบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ